เราจะ ผูกอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะทำเป็น ห่วงเอาไว้อ่ะทำเป็น อ่ะคุณครูมาพอดีเดี๋ยวสอนคุณครูเลย อาจารย์เลยครับขยับขยับให้คุณครูเข้ามาข้างในก่อนเลย
เส้นยาว
เส้นมันจะคู่กันครับทีนี้ พอเราขึ้นทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่จะขึ้นอย่างนี้ ทีนี้ให้ง่ายที่สุด ทำเป็นบ่วงเอาไว้ ครับ แล้วก็อ้อม อ้อมเส้นเส้นตรงๆเนี่ย แล้วก็สอดเป็นเงื่อนกระตุกนะเงื่อนกระตุกเงื่อนกระตุกคือสามารถกระตุกออกมาได้นะเงื่อนกระตุกง่ายๆทำเป็นบ่วงเอาไว้ นะแล้วก็อ้อมออกมา มันจะอยู่เลยอ่าอย่างนี้แล้วก็ลูดให้ตก อันนี้คือคู่นี้เสร็จแล้วนี้เสร็จพอเสร็จม้วน อันสั้นม้วน
ได้แล้วกู ไปเถอะ
เดี๋ยวพี่เกียร์มันตึง เก็บ
เก็บอะไรล่ะ
ตกตรงกระถางไหมถ้าทำให้ตก
กูน้ำไม่ใช่กูน้ำ
แต่ว่าต้องไอ้นี้ก่อน โซโน่ ลูกปลา ได้ ได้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  จ้าจ้าได้ตัวเย็นไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นกำแพงแล้ว ขึ้นกำแพง
แต่ว่า
อย่าให้ลึกเกินนะคะ
คนที่เปิดหลุมไม่ต้องแรงมาก ที่พันเข้ามาใหม่ๆแล้วก็แรงเยอะอยู่ นะเราแค่จับจับเชือกอย่างนี้มือหนึ่งจับเชือก แล้วก็พันรอบต้นแค่นั้นเอง
ไม่ต้องผูกอะไรนะ
ต้นมันจะมีหนามหนามเกาะอยู่หนามเกี่ยวอยู่ แค่นี้เราพันแค่นี้เขาก็อยู่แล้ว หนามเกี่ยวก็จะอยู่ครับนี่แค่นี้แค่นี้เขาก็อยู่แล้ว นี่แค่นี้เอง
กดที่โคนนิดนึงนะคะ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนครับอย่าเพิ่งลุกไปไหนอยู่นี่ก่อน ครับครับ
จากต้นนี้
อ๋อ
เราลองดูด้วยนะบางอันเนี่ยตั้งแล้วแต่ว่ามันยังลงไม่ตรงหลุมมันยังลงไม่ไม่สุดนะเราลองกดดูนะคะเหมือนต้นนี้เมื่อกี้เนี่ย มันดูเหมือนสุดแล้วแต่มันไม่สุด
อย่าลืมขยับขาน้ำนะครับปลูกเสร็จขยับขาน้ำด้วย คิดว่าละลายยังเอามือล้วงก็ได้ล้วงดูก็ได้
ดูที่มีตะกอนอยู่ไหม
เออ
มีไหมลูก
ถ้านั้นค่อยไปล้างครับเออล้วงลงไปดูได้
อเมโน
เมื่อก่อนเขาสร้างว่าไม่หนาว
คนตั้มก็มีเป็นลุ่ม
นี่จะเป็นหัวเชื้อของเรา แกนนำเนี่ยเหรอแกนนำ
เย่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 